กลับไป
เมื่อวานคนไหน
เมื่อไหร่เติบอ่ะ ว่านะ
จะไปได้ที่ฟ้าเขาว่า
ว่าจังสั้นก่อน
เอกมาให้
เอก หลุดตัวนึงเดียว
คาด
ขาดมันหลุด
ตายตายมือมันก็ตายสองแล้ววะบางคนอีกตัวแล้ว ตายสองแล้วจำหน่ายออกไปสองแล้ว
โอ้ขันโบแสนี่ไปทันนะนี่มันแสมันทันโอ้ย หมดได้ท่าดอก
จำดิ
เอาวันนี้มาคนเดียวเหรอนี่
ครับ
ไม่มีใครมาเลย
ไม่มีใครมา จริงๆจะมาแต่เช้าแต่ไม่ว่างฮะก็เลยมาตอนเที่ยง
เหรอ อ๋อ มันแฉะเนาะ ทางมัน ขับลำบาก เอา เผื่อจะได้ปลายี่สกกับเขาบ้าง <laughs> มา มาบ่เจอจากมือไหม บ่ทันเขาจักมือ
ตอนนี้โทรมาเนี่ยอ่ะ
มันก็นะ
นั่น นั่น
ห้าโมงเลย
ปลาเสากินก็ย้ายบ่อนไม้เดี๋ยวละ ย้ายไปเรื่อยอ่ะ
ขนาดนั้น
ขนาดนั้น
แม่นดอกแม่นแต่นั้น โอ้ยเสียงนี้รู้เลย แต่น้อง
เนี่ยเนี่ย
เออ เสียงนี้รู้เลย
โอ้มาอย่างกว่านี้ได้แล้ว เดี๋ยวเตาไว้แล้ว
เสียงมันนอน ก็น้อยดิ
แต่กิดเหนียว
ว่าจะจีบมันหน้าเตาเลย
คู่ คู่ซีคู่ฮา
ของแท้กับว่าตะเมงมาต้องมีเสียงมันเงียบกินไปบนไหน
เออแกมาอย่างต้องบายกลัวตัวเนาะ
บายกลัวแล้วมันที
แสดงว่า บ่ได้กินยานะฮะ ของแท้แล้วบ่ได้กินยาเลย
เออ นี่ แย่กันดีจังกับตาจิตเนี่ย
มาทันกันอยู่
อืม ทางพุ่นป่าตัวใหญ่ดีกว่าป่าอัน ป่าเนี้ยป่าน้อยน่ะป่าอันข่าวป่า
ไม่ฟังนะที่เรากินอยู่
ตรงนี้มีความวุ่นวายมากๆเนี่ย
นั่นนะ
อืม ตอนนี้แล้วมันร้อน
ยัดไปในงาน
อืมเราไม่ใส่ไม่ใส่
เป็นประจำ
ใส่แล้วไม่ดี
เป็นหินเด้มันนะ หิน
เออ
ผู้กองแดงก็กลับแล้วเด็ก
ฮะ
ผู้กองแดงก็กลับแล้วเด็ก
ฮะ
ได้โบ้หนึ่ง
เดี๋ยวโป้นึง
เออได้โบ้หนึ่งกลับบ้านไปแล้ว
ใส่ทอดกรอบ
อืมอย่างนี้แหละอร่อย
เอา คลุกรสดี ฮะ
เกลือกับซีอิ๊วดำ
เกลือเหรอ
เกลือซีอิ๊วดำ ถ้าใส่เกลือไหลก็เอาไปเลือกกัน มันจะพอดีเลย
อืม
จะหอม อืม
เบ็ดฝรั่งบ่สู้สิ่งเดียวเลยเว้ย <laughs>
อยู่ได้ได้กว่านี้
ไอ้ วานนี้เขาบ่ใส่ทุนลอยแบบนั้นซ้ำน่ะ อัน
ไปขึ้นไอ้นั่นขึ้นยาวๆดิ
เฮ้อบ่ได้ใส่ ทุนเลยละ เอาความรู้สึกนี่แหละ
โอ้
ทุ่นเลย
ขึ้นเนี่ย
เนี่ย
นี่ไม่ได้ใส่
อะไร ทุ่นดีวะ
เออใส่ใส่เอ็นอย่างเดียว
ใส่เอ็นอย่างเดียว ขันไม้ไผ่น้ำ โอ้ โอ้
เฮ้ยมียูทูบเบอร์มาถ่ายที่ผู้ทางวิทย์เลยเลย
เอาเฮ็ด
ปลามันเข้าไปสวย
เอาสินั่งสินั่งเบิ่ง สินั่งถ่าย โอ้ยเป็นตาม่วนกว่าเบ็ดฝรั่งพุ่นกว่า
ยิงไปจ่อมแล้วอยู่ห่างมีตัวไงมันไงจ้ะ มาคันนี้ลงเนี่ยดีจัง
ไม่โป่งนี่เซียนแท้ๆนี่เขาลงไป บ่พอสองนาที
ยิงปลาเขา
จีน่ะ
อยู่บางมือ
เขาสิเอาอันเนี้ยใบสุรสนะ
อืม
ใส่ไว้หลักหำอ้อย ปากกำมังท่าน กินดีจังใบสุรสนะ
อยู่ไหน
ไม่โป่ง
โอ้
ไม่โป่ง ว่าเดือนหน้าเดือนในพุ่นน่ะจังสิไปไทย โอ้เป็นตะม้วนนะดึงปลารถอ่ะ
ตรงนั้นน้ำไหลดิ
น้ำไหลตรงน้ำห้องน้ำนอง
ปลากินสุดดี
เราป่ามันลงมาจากไฮในเดี๋ยว
โอ้เฮ็ดนาปีละสามเที่ยวยังมีปลาลงมาจากไหนดิ
<laughs>
ไม่เหลือมา
ยังเหลือที่ปลาไหม
เอานี่มันนาปี
ผมขอเฮ็ดนาปีกันยังคุณนะ
นาปีนาปี
โอ้เสร็จนาก็ปลูกยากัน
เสร็จนาปลูกยาปลูกผัก
เดี๋ยวน้ำได้ไปข้างนาสมัยก่อนนะ
บ่มันสวงสวงสวงไอ้ที่เข้ามันใหญ่แล้วมันก็น้ำน้ำมันก็เข้านาเดี๋ยวละปลาก็
นั่น
เข้านา
ถ้าเข้ามันเป็นตั้งต้นแล้ว น้ำมันจะเข้า
กบเกือบก็บ่ทันได้ไข่ได้อย่างก็ไข่ดินไข่อย่างนั่นไปหมดละ
โอ้ยบ่ทันมีกบดอกเดียวเนี่ยโดนโดนยาเบิด
กบคงกบเขียด ปิดเบิด
โดนยาซีดเบิด
นี่หายักมาขายแพงนี่นะโอ้คนอยากกินก็
กินกบกินอีฮวกเลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวเนี้ยฮวกธรรมชาติหายากเดี๋ยวนี้ ยาอะไร มันบ่คือตะกี้เด้ตะกี้มันเฮ็ดนาดำมันบ่ค่อยได้ใช้ยาอะไรดิ นี่จากยาอย่างได้ยาคุมหญ้าได้ โอ้ย อืม
โอ้น้ำขึ้นไวหำ
ฮะ
ก้อนหินตอนนี้ตอนแรกมัน บ่ใส่อันนี้นะ
โอ้กระเบิงเด้อพวกมันตกทางนั้นเหรอพวก
มันมันอันนี้อัน นี้อย่างโพอยู่นี่ได้ส่งมาวางขึ้นเลยเนี่ยครอบไปแล้วเนี่ย
โอ้มันตกอยู่ทางปาก เอ้ยผมเป็นปากตัวน้ำพวกสนอก
ติดน้ำอยู่วะ เอาลำระบบลง
เย็นดิ
เงียบตัวอื่นลง
ยุบยุบยุบ น่ะเห็นว่ามันบ่ทันได้ฟังเบ็ด ถ้าปลามันเข้า
โอ้คันเดียวนี่บ่ทันละปลาเข้าละ <laughs> อย่าไปเว้าถึงสองซ้ำเหอะ
น่ะบ่ติด
ใส่เงียบ่ทันละ บางคนก็ขี้คร้านใส่เงียนะ ตกแบบเนี้ย แต่ก็มีลุ้นกว่า ตกเบ็ดฝรั่ง โอ้ย ตะนงเลยตะนง
บ่ายบ่ายโมงกว่าแล้วบ่
โอ้ไฟ โอ้สบายซองนะ
โอ้ ไวใช่ละ
เข้าน้ำไม่อยาก
เออ เมื่อวานนี้อยู่บ้านได้ห้าแบบนี้ นี่ว่ายากเข้าว่ายากนะ
มีแกก็เป็นตะม่วนดีละ
มันก็ม้วนเป็นลำคัน
<laughs>
ต้องให้เที่ยงกับตะกิด
เอออยู่นำกันแล้วนะ
เออ
เอากันอยู่กันซั่นน่ะเอาถ้าเบิ่งแม่
เที่ยงกันว่าทางนี้เอาอยู่นะทางนั้นนะตะกิดเอาอยู่ ว่า ตะนงบ้าตะกิดบ้ากว่าเยอะ
<laughs> บอกบอกไปเฮ็ดบัตร บอกต
เป็นบ้าได้แล้ว
บอกตะกิดไปเฮ็ดบัตรดิ
อืม หารู้ไหมว่าเขามีเรียบร้อยดิ
<laughs>
ไปไม่สุกเดี๋ยวไม่ช่อง
นี่เลย
ข้างใน
เป็นไทยบ้านเขาก็บ้านล่างหรือบ้านถึง
ย้านอยู่ เพราะว่าเมื่อเช้านี้เข้าไปตั้งหลาย
บางเทื่อเขามาเป็นกลุ่มกันดิ
บ้านถึงก็หาปลากินบ้านล่างหาปลาขาย
เพราะว่าปลา ปลาอ่างมันแซ่บกว่าปลาซื้อ
ตะลามอยู่ไหนนะริมนู้น
หืม
ตะลาม
ตลาดโมแม่
หนี
ใครอยู่ตรงเกงสีขาว
ผู้ใดอยู่ โฮมดำนะ ดินเขา
เอ๊ะตายก่อนละ
รู้จักบ่
ตาตาลานที่
งานบ่
ตะลานตรงคือ
ตาลามโมแม่มื้อนี้ มาเมื่อวานนี้ตาลาม
ตะลาน ตาน้อยแล้วก็ตะกิดแม่นบ่
เนี่ย
มันลง
ตาโนมาเสริมทัพ
เดี๋ยว ทีหลัง
อ้าวนี่มาเอาอย่างน้อยนี่ทีนี้ วันยี่สกดิ
นี่
นะ
ผมหอย
หน้าหินเนี่ย
อยู่นี่
งมห้อยตี
เอองมหอยเอารถยนต์มาคันเที่ยว
โอ้แสดงว่าหอยอุดมสมบูรณ์ ถ้าอยากได้บักหอยแก้บบักหอยหั่นไปพุ่นเด้อบักหอยขอนแก่นลายจัง
โอ้
หอยจุ๊บนี่บ่ต้องถามหา มี
สูงตรงนี้
<laughs>
หอยก้า
มีทุก
บ่อดินเดี๋ยวนี้ก็มันมีอยู่บ่พ่อ
นี่ภาษาไล่นะครับ ลองลำระเบิดลงยุบเนื้อนี่อยู่
ลุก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  เรียบร้อย
นะ
แล้วกันนะ
โอ้เสียดายเข้าไปข้างในได้ให้ได้
บ่เอาไปลงฟังนะ
ว้า
นี่แหละปลาขาวถ้าดึง
โอ้
ยา ยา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 
แผงนั้นแล้ว
ได้ขึ้นมาทั้งสามมือเลยนะ
เฮ็ดเป็ดอันคันไม้ไผ่มาติกจังซี่นั่นนี่ มื้อหน้า
โอ้ยไม้พายุนี่นะโอ้ยไม้พายุนี่นักหนาตัดเอานี่เฮ็ดใส่รถ
บ่เอ๊ะโอ้ออกก็บ่ได้เนี่ยเบ็ดอยู่ใต้เบาะ
โอ้
มีคันอยู่นะ
นี่ก็มี แช่น้ำอยู่นั่นตรงนี้ขอเฮ็ดติด แม่ ได้ยินว่าเหยื่อดีตีด้วยกัน
<laughs> เอานะคุยกันฮอตแรกพุ่นน่ะทีเนี้ย ได้ยินเสียงฮอตแรงพุ่นน่ะ อยู่ฮอตแรงนะ
ถ้ามาค่ำถ้ามาค่ำปานนี้ก็นู่นน่ะค่ำ
อันน่ะ
มาบ่ายโมงบ่ายสอง กินข้าวบอแซ่บหรือว่าไง จะได้ขึ้นมา
มีงานเฮ็ดวะ
น้อย
โอ้ยน่าหั่นอีกเดือนสองเดือนนี้เต็มห้องกันเบิดอ่ะนะ
จะเรียกเลย
เต็มห้องเบิดน่ะน้ำ ห้วยโป่งน้ำส้มเราน้ำตาลเดียวนะ
เราไปเจอแบบ
เบิด <laughs> เป็นแถว
เดือน เดือนนี้เนาะ
พุ่นนะเข้าเริ่ม เป็นนุ่มพุ่นนะ เป็นนุ่มเป็นสาวพุ่นนะ ผลสิลายอ่ะ
มันเป็นส้มขึ้นมา
เข้ามาเบิ่งด้วย เข้ามาให้เบิ่งจากตัวด้วย อยากเห็นจังมือใดก็มาบ่เห็นจากเที่ย มันต้องมาทุกมือเนาะ
วาสนาได้ยังเข้าดอก
อ้าว
ตอนนี้ก็ให้มันพอให้ไปเถอะ
ว่าได้ติ
บ่แน่ดอกบ่
บ่แน่หรอก ดวงเฮาอะ
มันบ่ได้หมานเพิ่นนะ
ดวงมันสิได้ แต่ซื้อเลขกันดิ ดวงมันสิถึกบ่ต้องคิดหยังหลาย จับไปใดก็ถึก
อันเขานะมีตังค์อยู่แล้วนะเขายิงซื้อเขายิงซื้อ
อันน่ะ
มีตังค์ซื้อเด้
อันเฮาดิจักซื้อก็บ่ซื้อ
คนจนบ่มีตังค์ซื้อก็บ่ฮึกก็ซั่น
มันบ่เห็นลุงลุงโทนี่ดิ โอ้ถึกเทื่อ ยี่สิบใบสามสิบใบ ห้าสิบใบโอ้ว่ะ
เขามีทุนเด็
ก็เบิ่งเราที่บ่ฮึกเด้ ใบ
อันที่บ่ถึกก็คือสิหลายอยู่
เออแล้วบ่แต่ว่าคือตุกหมดบ่ละ งานที่เสีย
เอาคนมีตังค์เล่นนะเอ้าให้ว่าซั่นเถอะ
ได้เมียมาอีกแล้วเมื่อกี้
ฮะ
ได้เมียมาอีกแล้วเมื่อกี้
เมียไหมได้อีก
น้อยอะ
ฮะ
เด็กน้อย บ่
นี่ว่าไอ้เขามาเฮ็ดคอนเทนต์นำว่า
โบ ผัวมาเอากับโทนี่แล้วเด็ก โบมท้องอะ
ฮะ สร้างคอนเทนต์กัน
สร้างคอนเทนต์พวกนี้
ว่าขอบคุณ
แต่
มันนี่ดอก
ลุงโทนี่วะที่ดูแลโบและลูก
ก็ต้องเฮ็ดให้สมจริงสมจังคล้ายๆว่าเฮ็ดให้เขาติด
เออมันเป็นคอนเทนต์
พวกนี้มันรวยก็รวยงั้นคอนเทนต์นะคอนเทนต์นะ
โอ้
โอ้ได้มาตั้งนานแล้ว
กินแห้งจังอะ
โอ้โหกินข้างๆเลยน้ำ มันหลุดแล้ว
ไงกูมือวะนะ
เต็มไม่กว่าไม่งั้นหลุด เนี่ยโตแบบนี้นะฟังพอเยอะอะ
ขณะเมื่อวานนี้ก็ อีกกี่ฟังนั่นน่ะ
มื้อนั้นนั่งติดอยู่ข้างตะกิดกับนวัฒนะได้กระติกไงกระติกนึงนะ
บ่
เออบุดเดียว มงไอ้แหลมออกไปนะ
อืม
ทานกินได้นะคะ
แต่นี่
อืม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 
ออกมาที่ดังอ่ะ เริ่มต้นนึงเนาะ
อันนี้ไป
ห้านี้เบาตา
เอาเลยอ่ะ
ออกมาที่ดังก็มันเริ่มต้นฮะ
ตีไปทางตะกิดนะวะ
ทางไหน
ทางนั้นนะ เอาแกติดตีไปทางคุณโก
แต่มันก็ดู
ตะเพียน หางแดง
สวยงาม
สวยงาม
ว่าประทุนอัน ผู้กองแดงก็ได้สวยงามนี่นะ
ตัวประ <laughs> ตัวประกันตัวประกัน
ประมาณครับประมาณ
<laughs> อย่างน้อยก็ได้ตัวประกันแล้ว เอาไม่ได้เอากระชังมาเลย
เอาครับ
โอ้ ชังเล็ก
เมื่อวานนี้เที่ยวมาวะ
บ่ บ่มา
โอ้ตามเมียไปหาหมอว่าไปอ่ะ
เอาคือว่าพอเราแล้วเมื่อวาน
ขอนแก่น
โหไปขอนแก่น
เออวันที่สองจะไปขอนแก่น แล้วก็วันที่เท่าไหร่อีกเนี่ยไปมัน วันจันทร์ วาน
เป็นอย่าง
เมียแกนะ
อันนั้นเป็นอย่าง
กายภาพเหรอ
โอ้กายภาพ กายภาพอย่างชนก่อนขอนแก่น
ไอ้ขอนแก่นนั่นไปบอลลูน
โอ้
โรคหัวใจอยู่
หัวใจ
เออโรคหัวใจอยู่นั่น ตะนงอยู่ตะนงเสื้อสีน้ำเงิน
เอ็ก
เสื้อขาวน่ะแต่น้อย
เอ็กกับ
ย่างไปเงี้ยวนี่
เอ็กกับบัสเลย
บัส
อันนี้สามเอง
โอ้ทะเลหมอกอ่ะ
ตึกไปเห็นผ่าเลย เข้าเลย
ทีนี้บ่ได้ขึ้นไปภูทับเบิกเด้เมื่อกี้นะ
ไปซื้อกาแฟจากแก้วนึงแล้วก็นั่งถ่ายรูปนั่งเซลฟี่นั่งเล่นกินลม
นะ
จริงๆลงข้างบนทีจะ
ถ่ายรูป ลงมาก็พาผาซ่อนแก้ว
เคยไปจอดแต่ข้างหน้า
ผาซ่อนแก้วแล้วก็กลับบ้าน ตกเทียเดียว
ผาซ่อน
มือนึงเจ้าสามที่
ผาซ่อนแก้วนี่ไปดุจัง
ไปจากเทื่อนั้นสามเทื่อแล้วพอ
ดุโคตรผาซ่อนแก้วนะ
โอ้ยคนก็ไหล แย่กัน
น่าเบื่อเป็นคนหลายนี่น่ะ
ยิงช่วงว่าติดโควิด นะตีสองลักก็มีสามเนี้ยก็ตรง
แม่ ตรงเลย
โอ้มากินข้าวดินะ
เนี่ยกินข้าวแล้วอย่าลืมกินยาเด้อ
อืมขึ้นดีจังปานนี้นะ
ตามที่ฟังที่ไหน ดึงเป็นกันที่เดียว
ไหน ลืมนะ อื่นฝนตกบ่มาดอก
ไปขึ้นงาน
อันนี้
ปลานิล
กลุ่มความมีเข้าแล้ว
โอ้ตัวใหญ่กว่านั้นเลยเฮ้อมากิน
อารมณ์เอาเบิดนั้นก็พอแล้วครับ เอายกปุ่งเบิดปุ่งนั้นก็พอ
ตัวใหญ่กว่าตรงนู้นนี่แหละ
มันเล็มเล็มใหญ่แต่ฟังนะ
อืม
อ๋อเราเป็นเหตุลงมาทางนั้นน่ะโหนึกว่าสิลง
ปัดหมุน เบรกหลังก็หมุนเบรกหน้าก็หมุน
โอ้มีแต่ สูดลง <laughs> ตีนสูด
โอ้แต่ตัวพี่ตรงนั้นมาแล้วก็มามึนทางนี้อีก
อย่าไปเล่นหอยเก่าเล่นหอยเก่ามื่น เล่นทางไหน เล่นน้ำหอยมีแต่มื่น
เช้านี้อะไรเหรอ
นะ นี่ก็สิลงไปข้างล่างที่ดอก <laughs> พวกขึ้นไปทางเทิงนู้นดอก แล่นไป เลาะไปเนี่ย มื่นทางถึงพุ่นน่ะ
เนี่ยมาถึงใส่
อุตส่าห์บอกบ่บ่ไปติ เอาไปบืนไป
เข้าไหน
บ่รอดเนินนี่ดอก
เข้าทางนอก
ไปได้อยู่ ตามเห็นคันนึงก็ไปไหน เข้าใส่ไหน
ถ้าเข้าใส่ไหนได้อยู่วะ
ขึ้นตรงนี้ไม่ยากเลยขึ้นตรงนี้ตรงกลางนี้
เดินแม่งก็รอดทางนี้ โอ้ ขึ้นอยู่เด็ก มากกว่าไพ่นะ
เออขึ้นแล้วไป ขึ้นมาเลยมาลงนั้น
มันจะไปยักได้มันจะดำ
ลงมันขึ้นเลย
ตะไคร่ลูกเชื่อมาตะไคร่ไปลงเนี่ยกอไผ่นั่นนะ
อยู่กันนะตาตายหน้านี้ก็ได้ไปบ่ให้ไปลงให้คนมา
ปลา ถ้าบ่แม่นมุ้งเก่ามันบ่ใช่อีกินเด้
แต่แสดงว่าช่วงนี้ปลามันยากอากาศมันเย็นไร แดดบ่ออกบ่กลุ่มปลาหิวเหงื่อมั้งคะ
ปลามันอึดเนื้อนี่
อืม
บ่ายสองยังพอ
ผมไปส่งอย่าง
ไปละ
โอ้
สองกล้วยละ
ข้าวสวยยังไม่ได้กิน
สองกลัวแล้ว
กล้วยไปก่อน เอาอย่างนี้
กินกล้วยไปก่อน
ก็เอากล้วยมาทิ่มไว้ให้ตะกิดซีหน่อยนะ
นั่นก็เอามา
กล้วยหอมทอง
กล้วยกล้วยน้ำว้าของหวานสุกล้ม ปลามันไม่เข้าแล้ว
ปลากินหน้าได้ไหม
มามาโคตรเทศนะ
มาที่หน้าต้องเอามาย่างแล้วว่าหลายๆคัน มันจะรู้ว่าปลากินหน้าเลย
ถ้าบ่ขึ้นมาจากเที่ย บ่ขึ้นมาก็บ่รู้แล้วเว้ยว่ามันกินหน้าได้นะ